ครับในการรับประกาศรายชื่อผู้สมัคร เลือกตั้งครับนายกเทศมนตรีนะครับที่มีผู้มา สมัครทั้ง 7 รายที่เราออกใบรับใบสมัครนะครับเมื่อวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เราออกไปรับสมัครทั้งผู้สมัครทั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลแล้วนะครับเราก็จะมีฝ่ายตรวจสอบคุณสมบัตินะฝ่ายตรวจสอบคุณสมบัติได้ดำเนินการตามแนวทางที่ สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับได้ออกแนวทางมานะครับโดยเราได้ ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นคุณสมบัติเบื้องต้นเช่นเรื่องของอายุ ตามเอกสารนะครับอันดับต่อมานะครับการตรวจสอบคุณต้องห้ามเนี่ยเราก็ได้ทำหนังสือไปยัง ส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นสำนักงานศาลนะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด นะครับสำนักกรมบังคับคดีนะครับสำนักงาน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับในการตรวจสอบคุณสมบัติตามมาตราต่างๆนะครับลักษณะต้องห้ามตามมาตราต่างๆนะครับซึ่งนะครับภายใน19 กุมภาเนี่ยก็มีบางหน่วยงานได้ส่งหนังสือตอบกลับมานะครับหนังสือตอบกลับมาว่า มีผู้ใดเข้าข่ายลักษณะคุณสมบัติต้องห้ามบ้างนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการ ฝ่าย ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับได้ประชุมครั้งสุดท้ายในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ ปรากฏว่านะครับในตรงนี้นะครับมี ผู้สมัครนะครับ สมัคร ตามมาตรา 50 วงเล็บ 3 ถือหุ้นสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจำนวน1ราย ตามมาตรา 50 วงเล็บ 10 ต้องคำพิพากษาจำนวน2ราย นะครับตามมาตรา 50 วงเล็บ 20 ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งจำนวน2รายนะครับและผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เนี่ย จำนวน2รายนะครับ มีคุณสมบัติต้องห้ามตามมาตรา 50 วงเล็บ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับก็ตามที่เทศบาลก็ออกประกาศนะครับรายชื่อผู้สมัครนะครับรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ที่ได้รับสมัคร เลือกตั้งและไม่ได้รับสมัครเลือกตั้งนะครับสถ.ปท 4/4 นะครับตามที่เทศบาลได้ติดประกาศและลงเพจการฟันต่างๆตามนี้ครับผม นะครับเราก็ได้แจ้งผู้ที่เรา ทางเทศบาลนะครับได้แจ้งผู้ที่ไม่ได้รับสมัครรับเลือกตั้ง นะครับ เนื่องจากคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยให้ไปยื่นคำร้องด้วยตนเองต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับภายในวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ในเวลาราชการ นะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยสิทธิสมัคร ซึ่งคณะกรรมการเลือกตั้งอาจสั่งให้ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครเชียงใหม่ประกาศเป็น ผู้รับสมัคร เลือกตั้งได้นะครับ
หมายถึง
คำว่าโดยเร็วที่สุดครับ
ตอนนี้
คณะกรรมการเลือกตั้ง สำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่
ผมไม่ต้องยื่นเทศบาลต้องไปยื่นที่นั่น
ยื่นที่สำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อืม
ตัวนี้คงต้องไป ทางกกต.เชียงใหม่ นะครับในข้อนี้นะครับเพราะในส่วนของเทศบาลเราจะดำเนินการจัดการกระบวนการการเลือกตั้งนะครับส่วนเรื่องกระบวนการการหาเสียงหรือลักษณะการหาเสียงตามกฎหมายเนี่ยจะเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่าภายใน3 วันหลังจากวันประกาศนะครับเป็นไปตามกฎหมายซึ่งวันนี้เสาร์อาทิตย์ทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ก็ดำเนินการ รับคำร้อง อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ถึงว่าสามารถไปยื่นคำร้องวันเสาร์อาทิตย์ได้
ได้ครับได้
ถ้าเขายื่นแล้ว
รับสมัครโดยใช้
อืม
หมายเลขใบรับสมัครใบเดิมนะครับหมายเลขเดิม
โอ้
ทางเทศบาลได้
แล้วก็สัมพันธ์ทาง เพจของทางเทศบาล นะครับ
อืม
ต้องห้ามเฉยๆครับเพราะว่าความผิดต้องไปอยู่ในการวินิจฉัยของทาง
ต้องห้าม อืม
มีลักษณะต้องห้ามจริงไหม
อ่า
เพราะเราจะดูเรื่องของการที่ตอบกลับมาจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเราจะดูเอกสารเบื้องต้น นะครับ
พอเรารู้ว่าต้องห้ามนี่เราก็เสนอไปทางกกตอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ทางเทศบาลเสนอนะครับทางผู้สมัครจะต้องไป
ครับ
เราก็ดูตามเอกสาร
อืม
แล้วเราก็จะประกาศตามเอกสารว่ามีลักษณะต้องห้ามคือถือหุ้นสื่อ ทางผู้สมัครจะต้องไป ยื่นชี้แจงด้วยตนเองนะครับชี้แจงด้วยตนเองว่าอาจจะไม่เข้าข่ายนี้นะครับ
อืม
บางคน
คำวินิจฉัยของกกต.ครับ
ถือว่าเป็นที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
อืมให้เทศบาลสามารถนี่ออกมาว่า สองคนนี้ไม่มีสิทธิ์ ไม่รับสมัคร
เป็นไปตามกฎหมายครับ
อืม
คุณสมบัติต้องห้ามตามมาตรา 50 วงเล็บ 3 ถือหุ้นสื่อสิ่งพิมพ์ครับ
ทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นสื่ออะไรยังไงเหรอคะหรือว่า
ใช่ครับ เป็นแค่การจดทะเบียน แล้วมีถือหุ้นหรือว่าเป็นเจ้าของ ตรงนี้เองเท่านั้นเองที่อยู่ในการจดทะเบียนไอ้หนังสือจดทะเบียนนะครับ
อืม